การแข่งขันกีฬายิงปืนลูกซองรณยุทธ์ชิงแชมป์โลกรายการ IPSC Shotgun World Shoot 2023 พัทยาไทยแลนด์ครั้งที่ 4 ที่จังหวัดชลบุรี ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของจำนวนนักกีฬาและผู้ติดตามทะลุ 1,000 คน ส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจฤดูกาลท่องเที่ยว ไม่เพียงเท่านั้นถือเป็นครั้งแรกที่กีฬายิงปืนระดับโลกแบบนี้มาจัดแข่งขันในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สะท้อนถึงความนิยมแพร่หลาย และการยอมรับฝีมือของนักแม่นปืนอาเซียน โดยเฉพาะนักยิงปืนไทยที่ก้าวไปไกลถึงระดับแชมป์โลก ส่วนแผนงานของสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยในปีหน้า เตรียมคัดเลือกนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันปืนสั้นระดับเอเชียโอเชียเนีย ซึ่งเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพในเดือนสิงหาคม คาดว่าจะได้นักแม่นปืนฝีมือดี เป็นตัวแทนทีมชาติลุยศึกใหญ่รายการนี้ ที่สำคัญสมาคมยิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทย พร้อมให้การสนับสนุนประเทศจีน ในการเป็นสังเวียนรองรับนักแม่นปืนแดนมังกร ที่กำลังให้ความสนใจกีฬาชนิดนี้ และคาดว่าจะเดินทางมาแข่งขันในบ้านเราจำนวนมากมายมหาศาล ส่งผลดีต่อรายได้การท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทย
ครับก็ต้องนับว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการจัดแข่งคราวที่แล้วที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งทางด้านนู้นเนี่ยนักกีฬาเขาสามารถจะเคลื่อนย้ายปืนกันได้ง่ายขับรถข้ามพรมแดนมากัน เขาก็จะมีนักแข่งขันประมาณแค่ 600 นะครับ ของเรานี่ก็เกือบเกือบจะ 600 ละเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ระดับ World Shoot ของลูกซองเนี่ยเข้ามาในโซนนี้นะครับ เราก็จะมีนักกีฬาจากอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับนักกีฬาจากไทยก็active มากๆครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ครับ ส่วนใหญ่นักกีฬาของ IPSC เนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่เขาเรียกว่าอะไร มีครอบครัวตามมาเชียร์นะครับ มาถึงก็มาพักโรงแรม ใช้จ่ายเงินออกไปกินข้าวไปถนนไอ้พัทยาใต้ Walking Street อะไรต่างๆ ก็นับว่าเป็นการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของพัทยาอย่างดีมากครับ คือปีหน้าเนี่ยจะมีแมตช์ใหญ่สำหรับปืนสั้นนะครับ ก็คือแมตช์ออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเป็นแมตช์ชิงแชมป์ระดับทวีปนะครับ ก็จะจัดประมาณเดือนสิงหานะครับ จัดโดยอินโดนีเซียที่บาหลีนะครับ อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เรากำลังเตรียมที่จะคัดตัวนักกีฬาเพื่อส่งเข้าไปแข่งขัน และอีกอันหนึ่งก็เราได้รับการร้องขอจากทางจีนนะครับ เนื่องจากจีนเนี่ยเขายังไม่มีสนามแข่งขัน แล้วก็เรื่องอาวุธปืนเขายังจะมีการควบคุมเคร่งครัดเนี่ย แต่จีนเป็นประเทศที่ตอนนี้กำลัง active มาก ๆสำหรับกีฬาประเภท practical shooting เขาก็ติดต่อเข้ามาว่าอยากจะขอเข้ามาใช้สนามเราจัดร่วมกับเรานะครับ แล้วก็จะเป็นการเรียกเหมือนคล้ายๆไทย ไทย China IPSC Championship อะไรอย่างเงี้ยก็กำลังคุยกันอยู่ครับก็น่าจะเป็นราวๆเดือนพฤษภา ซึ่งถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยน่าจะมีนักกีฬาจากจีนประเทศเดียวเนี่ยก็น่าจะเกิน 200 คนแล้ว ครับ
สำหรับการแข่งขันยิงปืนลูกซองรณยุทธ์ชิงแชมป์โลกเข้าสู่การแข่งขันในวันสุดท้าย นักแม่นปืนทีมชาติไทยจะเข้าแอเรียลั่นกระสุนในรอบสุดท้ายช่วงบ่าย จากนั้นจะรวมคะแนนจากทั้งหมด 5 วัน ก่อนประกาศผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการในช่วงเย็นวันนี้ สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ